วันนี้โอโน่โชว์จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมสุดฮิตในงาน My Style My Yaris ซึ่งเป็นการเปิดตัว Toyota Yaris โฉมใหม่ New Yaris Minor Change ที่จะมาเติมเต็มทุกความต้องการได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่และอุปกรณ์ใช้สอยภายในที่ลงตัว และรูปลักษณ์ภายนอกที่โฉบเฉี่ยว โดยมีไดไดอาน่าจงจินตนาการ รับหน้าที่พิธีกรตลอดทั้งงาน และยังได้รับเกียรติจากคุณวุฒิกร สุริยะฉันทนานนท์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด เป็นประธานกล่าวเปิดงานและแนะนำ Toyota Yaris โฉมใหม่ และพิเศษสุดกับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินสุดฮอต ไม่ว่าจะเป็นวงลิปตา เบนชลาทิศ และโตศักดิ์สิทธิ์อีกด้วย นอกจากนั้นโตโยต้ายังได้จัดกิจกรรมมันๆ ฟรีตลอดงาน ในรูปแบบปาร์ตี้ไลฟ์สไตล์ซึ่งมีทั้งการ painting เกมหลากหลายรูปแบบ พร้อมลุ้นรับของรางวัลมากมาย ใหม่ปิ๊ง ปลาปี๊ดเผ็ดเปรี้ยวปี๊ดจี๊ดเต็มคำที่ KFC คราบกระจุยหอมกระจาย เป็ดเหลืองใหม่ กลิ่น Tropical Fresh ผลิตภัณฑ์ตราแม่พลอย
แบกหัวใจมานานนักหนา ลมฝนพัดพามาก็ไกลแสนไกล อยากขอยืมรอยยิ้มแก้มใส จอดพักหัวใจได้ไหมคนดี มากับแมวหิวโซลงทางยังมีคนวางข้าวอาหารเลี้ยงฟรี กับคนจรพลัดถิ่นอย่างพี่แม่ยอดยายีคงไม่ทิ้งให้ตาย หนุ่มหัวใจพเนจรเร่ร่อน มาจากแดนไกล มาขอที่พักใจ พักกายให้คลายหนาวสั่น ท่านน้องจะพอเกื้อหนุน ทำบุญกับพี่สักวัน ข้าวไข่เจียวสักจานกับแตงโมวันวานพี่คงร้องใจ โอ หนุ่มหัวใจพเนจรเร่ร่อน มาจากแดนไกล มาขอที่พักใจ พักกายให้คลายหนาวสั่น ท่านน้องจะพอเกื้อหนุน ทำบุญกับพี่สักวัน ข้าวไข่เจียวสักจานกับแตงโมวันวานพี่คงร้องใจ โอ ยิ่งถ้าได้อยู่นานอยู่กับคนตาหวาน พี่คงร้องชัยโย
ว้าวสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่โอพี่โน่ครับสวัสดีครับ
และวันนี้รายการโอโน่โชว์ต้องขอต้อนรับประหลัดชัยยา
เนี่ยอันนี้เรียกกันในเรื่องเหรอพี่ผมตุ้ยAF3 ครับ
แต่เป็นตุ้ยAF3
ฮะ
แต่ว่าตุ้ยกำลังโด่งยังดังอยู่กับละครเรื่องลูกสาว
ครับ
อ๋อใช
กำนัน
อ๋อค่รับผม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือไม่ได้ดัง
คู่กับน้ำฝนไงสาวสวยลูกสาวกำนันอะไร
เพราะตุ้ยนะ
อ้าว
ดังเพราะไอ้คนที่เล่นเป็นกำนัน
อ๋อเหรอครับ
ไอ้นั่นหล่อนะห
ฮะ
ล่อมากเล่นตลกคน
แต่มันไอ้นั่นก็เก๊กหล่อตลอดเวลาเขาบอกว่าที่ดังจริงๆนี่มันดังเพราะไอ้ตัวร้ายเฮียฮวด
เอาเหรอ
เขาบอกไอ้เฮียฮวดเนี่ยทำดัง
กำนันดังกว่า
คือละครมันดังได้ก็เพราะทีมงานแล้วก็ผู้กำกับแล้วก็ทีมงานหลายๆฝ่ายอะพี่
ไม่จริงของฉันดังกว่าไอ้กำนัน
เอาไอ้วัด
จะตี
มาจัว
จะตีกันทั้งนอกเรื่องทั้งในเรื่องเลยเนี่ย
ตีในเรื่องตลอดเวลา
เนี่ยวัน
ไม่จะตีกันนักกันหนา
นั้น ไปคอนโดพี่โน่
ครับ
เดินขึ้นห้องไปเอ้ากำนันมาได้ไงนี่โอ้โหนี่บุกมาถึงบ้านเฮียหวดเลยเหรอ บุกมาวางระเบิดแล้วเล่นเรื่องนี้ต้องถามตัวนี้ถึงเป็นไงครับมาเล่นเรื่องลูกสาวกำนัน
ดีใจมากที่ได้มาร่วมงานกับพี่ๆนักแสดงนอกจากพี่โอพี่โน่แล้วก็ยังมีพี่ไฮพี่ยิ่งยงเนี่ยโอ้โหแบบว่าตัวจี๊ดกันทั้งนั้นเลย
มีพี่ฮายพี่ยิ่งยงนะโอ้โห จี๊ดจี๊ดทั้งนั้น
ฮาฮาขำๆสนุกสนานซึ่งก็ได้รับความรู้เยอะแยะมากมายจากพี่ๆพูดง่ายว่าได้เล่นเรื่องนี้ก็ได้วิชาอีกแล้ว
ได้เยอะเลย
ครับผม
น้องฝนนี่ลูกสาวกำนันนี่เป็นไงบ้าง
love scene เห็นเยอะเหมือนกันนะ love scene
ครับ
นะฮะ
ก็หวังตรงนี้แหละพี่ใช่ฮะ
แล้วก็ take บ่อยด้วย
ครับ
หนึ่งเทคบ่อยเดี๋ยวก็ไม่ได้
เออ
สองผู้กำกับสั่งคัดแล้วก็ยังไม่เลิกอะไรเป็นยังไง
อ้าวพี่ก็ละครทั้งเรื่องมีนางเอกอยู่คนเดียวผมไม่คิดกับน้ำฝนผมไม่คิดกับใครพี่
จบสิมีเหตุผลไว้อันนี้เถียงไม่ได้แล้ว
เถียงไม่ได้
ใช่จบไปเลย
ซีนหอมๆกันเนี่ยกี่ take สูงสุด
อุ้ยเยอะนะพี่ด้วยความที่อาจจะแบบผิดคิวบ้างหรืออาจจะไม่ได้ภาพไม่ได้มุมอะไรอย่างงี้แล้วแบบตุ้ย
เยอะไหม แล้วไอ้พวกนักแสดงร่วมมันก็บ้ายุนะมันก็ยุกันจังนะ
ด้วย ก็จริงๆก็พี่โอพี่โน่นี่แหละ คนยุเลยคนยุเลยแล้วพอหอมพอทำถูกใจปุ๊บไม่คัดด้วยแต่บอกแต่มีเสียงลอยมาแม่ฝนดูอยู่แม่ฝนดูอยู่ อะไรอย่างงี้
ก็แม่น้องเขาดูทุกฉาก
เออก็
ยกเว้นฉากไหนที่เป็นบุ๊บูก็ปล่อย
ปล่อย
ฉากไหนพอมีก็ love scene แม่ดูก่อนเลยไม่นั่งอยู่หน้ามอนิเตอร์ดู
อย่างนี้แล้ว